สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราจะมาแนะนำวิธีการวิ่งเก็บระยะค่ะ
สวัสดีค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ไปวิ่งกันเลยค่ะ เย้
ขั้นตอนต่อมานะคะ ให้ผู้สมัครสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่ระบบบันทึกผล เมื่อหน้าระบบบันทึกผลปรากฏขึ้น ให้ผู้สมัครระบุประเภท ตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ค่ะ นั่นก็คือ พี่ศิษย์เก่า หรือน้องปัจจุบัน หรือครูและบุคลากร หรือว่าบุคคลทั่วไปค่ะ จากนั้นนะคะ ระบุหมายเลขนักวิ่งที่ได้จากการลงทะเบียน โดยระบุตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ ตามด้วยเลข ห้า หลัก เช่น เอ ศูนย์ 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 หนึ่ง สาม ค่ะ และระบุระยะทางที่วิ่งได้ ณ วันนั้น โดยระบุในหน่วยกิโลเมตร จากตัวอย่างจะได้ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร และในหน่วยเมตร ให้ระบุตามเลขในหลักทศนิยมได้เลยค่ะ นั่นก็คือเลข สิบ นะคะ และต่อมาค่ะ ให้ระบุเวลาที่ใช้ในการวิ่งเก็บระยะนะคะ ระบุเป็นหน่วยชั่วโมง หน่วยนาที และหน่วยวินาทีค่ะ และต่อมาค่ะ ให้ใส่วันที่ในการวิ่งเก็บระยะทางค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ให้อัปโหลดไฟล์รูป จากนั้นก็ส่งผลการวิ่งได้เลยค่ะ หลังจากที่เราส่งผลการวิ่งนะคะ ระบบก็จะบันทึกการวิ่งเก็บระยะทางของเราไว้ค่ะ เท่านี้ก็เป็นการเข้าร่วมกิจกรรมการวิ่งเก็บระยะทางแล้วค่ะ